สวัสดีครับทุกท่าน ครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ต้น แตงกวาครับ ที่ผมได้ปลูก แล้วประมาณเจ็ดวันนะครับ ใช้เวลาเจ็ดวันตอนนี้ แตงกวาเริ่มออกใบ ให้เห็นแล้วนะครับ เร็วมากนะครับ แตงกวานี่ใครที่สนใจ จะปลูกผักก็แนะนำครับแตงกวาปลูกง่ายโตเร็ว นี่ครับแค่เจ็ดวัน เห็นผลแล้วครับ ใบเริ่มแตก เกือบ ทุกหลุมนะครับ เดี๋ยวเราไปชม รอบๆนี่ครับโอเค เห็นไหมครับ นี่ นี่ก็ออก ออกหมดแล้วครับเห็นไหมอ่า ปลาผมยังไม่ได้ใส่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไป เอาปลามาปล่อยนะครับ เดี๋ยวเราชมนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นโซน ผักนะครับ อันนี้จะเป็น ผัก ผักกาด กวางตุ้งนะครับ ปลูกประมาณวันที่หนึ่งตอนนี้ก็วันที่เจ็ด ก็ เริ่มออกเริ่มงอกแล้วนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันออกช้าหน่อย ผมก็ไม่เคยปลูกครับ รู้สึกว่ามันออกช้าครับ ใครที่เป็นก็ช่วยแนะนำนะครับวิธีการปลูก กวางตุ้ง ครับ นี่นะครับ เริ่มออกแล้ว รอให้มันโตเดี๋ยวเราค่อยแยกเอาต้นดีๆ ส่วนต้นที่ ผอมๆไม่ดีแล้วก็ เอาทิ้งนะครับ นี่ อ่าโอเค โอเค นี่ก็จะเป็น ข้าวโพดนะครับต้นข้าวโพด อันนี้ ก็ หลายวันนะครับผมจะไม่ได้อันนี้ พ่อเป็นคนปลูกนะครับ ต้นสวยนะครับ ใบเขียวเข้มนะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในครับว่ามันจะสวยขนาดไหน โอเคไปกันเลยครับ ผมถือโทรศัพท์ นี่ครับ เห็นไหมครับ ต้นเรียงไปถึงนู่นเลย สวยนะครับอ่าอันนี้ก็ ใช้ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยทำเองไม่ต้องซื้อครับ แบบประหยัดประหยัดแต่ว่า คุ้มครับ ลดต้นทุน เราพยายามทำแบบอินทรีย์ครับ นี่ดูครับ ต้นใหญ่นะครับ ข้าวโพดนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้เวลากี่ กี่สัปดาห์ครับกว่าจะออก ผลให้ให้กิน โอเคครับ ไปดูอย่างอื่นต่อ โอเคครับ ระหว่างรอ ดูอย่างอื่นผมก็พอดีเห็นตะข่าย น้องชายเขาทิ้งไว้นะครับ ไม่รู้จะโดนตาป่ะ เห็นมีแต่ใบไม้ นี่ครับ ไม่มีปลาครับ ไม่มีครับ ไม่โดนโอ้โห ขาดหมดแล้วครับ น้องชายทิ้งหลายวันนะไม่ได้ดู อ่านี่ครับนี่ก็จะเป็นต้นไผ่นะครับ ไผ่พันธุ์อะไรก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่ามันสามารถเอาหน่อเนี่ย เห็นไหมมันจะเกิด หน่อไม้เนี่ย เราสามารถ เก็บ เอาไปต้มแล้วก็ขายได้นะครับเป็น ก็เป็นถือว่า ใน รอบๆบ้านก็ สามารถเก็บเกี่ยวมา ขายเป็นรายได้เสริม ครับ นี่ครับ กำลังสวยนะครับ นี่ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นสับปะรดนะครับโซนนี้ก็ จะเป็นโซนสับปะรดอันนี้เพิ่ง เพิ่งปลูกไม่กี่วันเองครับ นี่ นี่ใช้ปุ๋ย เอา มูลแพะนะครับ มูลแพะมันเป็นเม็ดๆอยู่แล้วง่ายต่อการใส่นะครับนี่ เห็นไหม ปุ๋ยดีไม่มีสารเคมีครับแบบ อินทรีย์อินทรีย์นะครับอ่าต้นสวย แต่อันนี้แนะนำนะครับ ดูดูใหญ่นะครับ ดูก็ประมาณ เกือบสี่ห้าโลนะครับ นี่แต่ว่ามันไม่ดกนะครับอ่ามันไม่ดก แต่ว่าคุ้มนะครับ เลี้ยงปลูกง่ายครับ อืม เราเวลาให้มัน ออกลูกนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ว่า มันหนัก ประมาณกี่กิโลนะครับ นี่จะเป็นโซน สับปะรดนะครับ อย่างที่บอกครับ เราปลูกผสมผสานครับ แบบเศรษฐกิจพอเพียงอ่า นี่ก็จะเป็นรอบๆ นี่ครับ ก็แค่ให้ตั้งใจนะครับ แล้วก็สามารถ มีความสุขกับมันได้ โอเค เอาไว้ รอบอื่นผมจะมาถ่ายเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณ ขอบคุณมากที่รับชมคลิปของเราครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ